โรงเรียนบ้านบ่อหิน ภายใต้คำขวัญ สิ่งแวดล้อมน่าอยู่ ความรู้ดี มีวินัยใฝ่คุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล1ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 266 คน บนพื้นที่ 15 ไร่ 1 งาน 43 ตารางวา เขตพื้นที่บริการ หมู่ที่ 3 บ้านบ่อหิน หมู่ที่ 6 บ้านทุ่งกอปาบ และหมู่ที่ 1 บ้านสันติสุขบางส่วน ปัจจุบันการจัดการเรียนการสอน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะดีเก่งมีสุข ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน เพื่อนำองค์ความรู้ที่ได้รับมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน มุ่งสร้างสิ่งที่ดีงามให้สังคมและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 21 คน ภายใต้การนำของนายอรรถไกรจิตหลัง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบ่อหิน และคณะกรรมการสถานศึกษา มุ่งเน้นพัฒนาจัดกระบวนการเรียนรู้ บูรณาการองค์ความรู้ สู่การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ในกลุ่มสาระ กิจกรรมเด่นในโรงเรียนที่มีการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานด้านต่างๆ ในรอบปีการศึกษา 2557 โรงเรียนบ้านบ่อหินได้ประสานงานเพื่อรับการสนับสนุนและร่วมมือเพื่อพัฒนาการศึกษากับหน่วยงานองค์กรต่างๆ ทั้งส่วนราชการและเอกชน ซึ่งมีหน่วยงานต่างๆที่ให้ความร่วมมือ ดังต่อไปนี้ สำนักนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงาน สนับสนุนกิจกรรมการลดการใช้พลังงานในสถานศึกษา ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้พลังงาน และสร้างองค์ความรู้ในการประหยัดพลังงานร่วมกับชุมชน มอบทุนการศึกษาจำนวน 250,000 บาท การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอละงู สนับสนุนวิทยากรให้ความรู้และสื่อประชาสัมพันธ์ในการลดใช้พลังงาน ส่งเสริมกิจกรรมใช้ไฟปลอดภัยกับ PEA วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูล มีการเลี้ยงปลาดุก ปลูกพืชผักหมุนเวียน เลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ ธนาคารจุลินทรีย์ เพาะเห็ด เปลือกไข่ไล่มด เป็นกิจกรรมที่นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการทำงานจากการลงมือปฏิบัติจริง บริษัท CP เจริญโภคภัณฑ์ ให้การสนับสนุนพันธุ์ไก่ไข่ องค์การบริหารส่วนตำบลเขาขาว 1. มอบทุนการศึกษาและเงินเยียวยา 2. สนับสนุนวัสดุและอุปกรณ์การเรียนการสอนในโอกาสต่างๆ 3. ได้รับงบประมาณดำเนินการแข่งขันกีฬาเขาขาวเกม 4. การจัดการขยะในโรงเรียน คณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดสตูล 1. ให้ความรู้การใช้เครื่องลงคะแนนเสียงอัตโนมัติการเลือกตั้งประธานสภานักเรียน 2. ประชาสัมพันธ์ข่าวสาร และมอบสื่อรณรงค์การเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย วารสารต่างๆ ศูนย์การเรียนรู้การเมืองระบอบประชาธิปไตยที่ 3 1. ประสานความร่วมมือในการจัดการเรียนรู้ประชาธิปไตยในโรงเรียน 2. ให้ความรู้อบรมนักเรียนเพื่อการวางตัวเป็นกลาง สถานีตำรวจภูธรเขาขาว ได้รับการอำนวยความสะดวกในการใช้รถใช้ถนนในช่วงเวลา 7 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาที และ 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา รักษาความปลอดภัยวินัยทางจราจร นักเรียนมีความปลอดภัยในชีวิตเดินทางสะดวกขึ้น โรงพยาบาลละงูและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาขาว ให้การดูแลด้านทันตสุขภาพ การรักษาโรค เจ็บไข้ไม่สบาย อุบัติเหตุและอื่นๆ การให้ความรู้ช่องปากและโรคติดต่อ บริษัทเชฟรอน ให้การสนับสนุนกิจกรรมทางด้านสิ่งแวดล้อม เช่น ธนาคารขยะ การรับผิดชอบเขตพื้นที่ความสะอาด และปรับปรุงสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน นับได้ว่าโรงเรียนบ้านบ่อหินมีความหลากหลายของกิจกรรม ที่เกิดขึ้นจากการดำเนินกิจกรรมของคณะครู ผู้บริหาร นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน มีความสำคัญอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนกิจกรรม และโครงการให้มีพัฒนาการที่ดีต่อไปได้ ด้วยความร่วมมือ ร่วมแรง จากทุกฝ่ายจึงประสบความสำเร็จได้อย่างมั่นคง
ผลงานรางวัลกิจกรรมความภาคภูมิใจที่ได้รับ ผลงานเด่นในรอบปีการศึกษา 2557 โรงเรียนบ้านบ่อหิน มีผลงานทางวิชาการที่พัฒนาองค์ความรู้ต่อยอดจากการจัดกิจกรรม การเรียนการสอนและการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยเน้นการมีส่วนร่วม ผลงานที่โดดเด่นและเกิดจากการบูรณาการเรียนรู้จากการดำเนินกิจกรรมต่างๆ โดยมีส่วนร่วม ครู นักเรียน ชุมชน กรรมการสถานศึกษา มีสภานักเรียนเป็นผู้นำในทุกกิจกรรม บริหารจัดการ ส่งผลให้นักเรียนมีคุณภาพ มีคุณธรรม ดังคำฝันของโรงเรียนที่ว่า สิ่งแวดล้อมน่าอยู่ ความรู้ดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง 1. รางวัลสุดยอดโรงเรียนลดการใช้พลังงานระดับจังหวัด รับทุนการศึกษา 250,000 บาท จากโครงการพลังคิดสะกิดโลก สำนักนโยบายและแผนพลังงาน กระทรวงพลังงาน 2. รางวัลโรงเรียนลดการใช้พลังงานดีเด่น จากโครงการพลังคิดสะกิดโลก สำนักนโยบายและแผนพลังงาน กระทรวงพลังงาน 3. โรงเรียนได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนประชาธิปไตยต้นแบบ ประจำปีการศึกษา 2557 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล และเตรียมรับการประเมินระดับภาคและระดับประเทศต่อไป 4. รางวัลเหรียญทอง กิจกรรม ยุวบรรณรักษ์ ระดับภาค งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 64 จังหวัดกระบี่ 4. รางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมสภานักเรียนระดับภาค งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 64 จังหวัดกระบี่ 5. กิจกรรมรณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตย และการเลือกตั้งท้องถิ่น โดยศูนย์การเรียนรู้การเมืองในระบอบประชาธิปไตยที่ 3 6. กิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านการทุจริต และการปลูกจิตสำนึกด้านคุณธรรม จริยธรรม การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สนับสนุนส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ ประสบการณ์ ทักษะไปใช้ในการสอบเข้าศึกษาต่อประกอบไปด้วย 1. เด็กหญิงซันมาหมันเพ็ง 2. เด็กหญิงกุลธิดาแซะหมูด สอบเข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2558 โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยสตูล ผลการสอบโอเน็ต 8 กลุ่มสาระวิชาการเรียนรู้ ปีการศึกษา 2557 โรงเรียนบ้านบ่อหิน มีผลคะแนนการสอบสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ จำนวน 6 สาระการเรียนรู้ประกอบด้วย วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วิชาวิทยาศาสตร์ วิชาคณิตศาสตร์ วิชาสุขศึกษาและพละศึกษา วิชาศิลปะ วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี รางวัลของครูและบุคลากรประกอบด้วย 1. รางวัลทรงคุณค่าของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอเบกอวอร์ด ระดับเหรียญทอง นางสายใจศรียาน ครูชำนาญการ 2. รางวัลครูผู้มีผลงานดีเด่นจังหวัดชายแดนใต้ ประจำปี 2557 นางสายใจศรียาน ครูชำนาญการ 3. รางวัลครูผู้สอนดีเด่นของครุสภา ประจำปี 2557 นางสายใจศรียาน ครูชำนาญการ 4. รางวัล100,000ครูดี ประจำปีการศึกษา 2557 นางโสมณีอับดุลลา 5. รางวัลครอบครัวครูดี ประจำปีการศึกษา 2557 นางทัศนีนิโกบ ผลงานอื่น ๆ ที่กำลังดำเนินการ 1. โครงการปรับปรุงถนนภายในโรงเรียนคอนกรีตอัดแรงผสมเสร็จ 2. สร้างรั้วคอนกรีตรอบโรงเรียนงบประมาณสนับสนุนจากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล 3. ปรับปรุงสภาพแวดล้อมในบริเวณโรงเรียนและแหล่งเรียนรู้ ผลจากการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านบ่อหิน แสดงออกให้เห็นว่าทุกคนมีการบูรณาการ และการสร้างเสริมประสบการณ์ในการพัฒนาผู้เรียน ตลอดจนพัฒนาองค์ความรู้นำไปสู่ความสำเร็จในการพัฒนาการศึกษา สวัสดีค่ะ